เหรียญบนก้อนหินเอาวางแล้วก็ตักน้ำรดบนก้อนหิน5กระบวย5กระบวยอ่ะ2โอเค ดูของเราดิ
ไม่เอา
ดูของเราดิ
มันไม่ได้
ผักบุ้งแฟมิลี่
ผักบุ้งตอนนี้เราอยู่ที่
วัดหนองอูเก
ม่อนกูเวน
ม่อนกูเวน
ม่อนกูเวนนะคะเธอนี่นะคะม่อนกูเวนนะคะทุกคน
จุดแรกเราก็มาเห็นเขาล้างก้อนหิน
ใช่ต่อคิวตรงนี้นี่ต่อคิวตรงนี้ นี่นะคะเราอยู่ตรงนี้นี่
อย่างที่สองที่
ม่อนกูเวนนะคะ
น่าสนใจมากที่สุดร้านไอติม
<laughs> อะไรอย่าพึ่งค่ะคุณต้องไหว้ให้เสร็จก่อนนะคะขั้นตอนวิธีหนูไปทำตามนี้อ่ะชำระล้างนะวางเหรียญบนก้อนหินเอาวางเลยลูกโอเค แล้วก็ตักน้ำรดบนก้อนหิน5กระบวย5กระบวยอ่ะตักน้ำรดค่ะ5กระบวยคือ5ครั้งลูกนะเอารดตรงที่เรานั่นแหละ
มันหล่นไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร1 2 3 4
ไม่ยาวอย่าง
โอเคเสร็จแล้วก็ตักน้ำล้างมือขยับมาค่ะเขามีตั้งหลายอันตักน้ำล้างมือข้างนอกนี่นะไม่ใช่ตักล้างในนั้นนะตักน้ำในนั้นอะมาล้างมือนอกอ่างตักโอเค
แล้ว
เอาล้างมือตรงนี้ข้างล่างนั่งลงไปเอาล้างมือสองข้างโอเคเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าคำนับ1ครั้งแล้วตบมือ1ครั้ง โอเคค่ะ
ตอนนี้แม่เราก็จะลองทำนะคะนี่ คุณแม่ทำเร็วมาก เรียบร้อย
ต่อไปเราจะไปไหว้อ่ะชุดเอาไป1ชุดค่ะ โอเค เราจะไหว้ นี่นะคะ ของไหว้เรา ตอนนี้ค่ะบุ้งจะเติมน้ำมันตะเกียงใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ข้างล่างนี่ตรงนั้นมีไฟข้างบนมีไฟเห็นไหมเราเติมข้างล่างนี่ ระวังกระเด็นนะคะ ใส่ไปเลยลูกตรงนั้นเลยค่ะ โอเค เอาขวดทิ้งตรงนี้ แล้วก็จุดไฟจุด1อันนะคะจุดเลยอ่านวิธีให้นำธูปจุ่มน้ำมันก่อนจุดไฟ จุ่มไปเลยค่ะแล้วก็จุดไฟ อะไร ดูของเราดิ
ไม่เอา
ดูของเราดิ
มันไม่ได้ของคนอื่นเขาทำอะไรของเราดูดิ
ดูโต
บุ้ง ของเราลูกเชดช่วงมาก ปล่อยไปปล่อยไป เดี๋ยวเราจะไปไหว้ทางอื่นก่อนเดี๋ยวเราไปดูว่าหวยเราจะได้หวยเลขอะไร ไปเราไปปิดทองปะ
ลูกนี่
มุงอยู่นี่ลูก
ลูกมา ปิดองค์หลักเลยครับลูกปิดตรงนี้
ข้างในนะลูกนะ ข้างในสุดเลยเนี่ยองค์ใหญ่สุดข้างในค่ะสาธุด้วยนะลูกนะ ตอนนี้ก็เราไหว้พระเรียบร้อยใช่ไหมเราจะกลับกันแล้วเนาะ อ้าว ฮะหลังจากที่ทำบุญแล้วได้อะไรได้ความเย็น ชุ่มเย็นใช่ก่อ เย็นไหมไอติมอ่ะ
อร่อย
เราจะกลับบ้านกันแล้วไอติมก็ได้ <laughs> นี่เราจะกลับกันแล้วนะทุกคน ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว
ตรงนู้นคือโอ้โห
เดี๋ยวเขาจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยไหมวะ
กว้างมาก
ไปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย